สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ข่าวแรกของเรานะคะก็เป็น
ค่ะ
ข่าวที่ค่อนข้างน่าเสียใจ แล้วก็สร้างความเสียใจให้กับคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะข่าวนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิทเพื่อนซี้ของคุณบีมปภังกรค่ะที่เป็นพระเอกดาวรุ่งเนาะที่กำลังจะพุ่งแรงเลยแต่ว่าดันเสียชี่วิตกระทันหันด้วยโรค
ค่ะ ค่ะ ใช
ที่หลายคนรู้จักก็คือการไหลตายนั่นเองค่ะแต่ว่าทางคุณหมอเนี่ยได้ออกมาบอกเราว่าสาเหตุการตายของคุณบีมคือระบบไหลเวียนโลหิตและระบบทางเดินหายใจล้มเหลวก็เลยทำให้เสียชีวิตกระทันหันนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือคุณแพทค่ะคุณแพตชญานิษฐ์เนี่ยเป็นเพื่อนซี้ของคุณบีมปภังกรค่ะก็คือเป็นนางเอกเรื่องเคว้งที่คุณบีมเนี่ยเขาได้เล่นเป็นพระเอกในเรื่อง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวเราได้บังเอิญไปเจอสาวแพทที่งานงานหนึ่งค่ะก็เลย ได้เปิดใจพูดคุยก็แบบพอแพทรู้ข่าวแพทเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเพื่อนที่เพิ่งเสียชีวิตไปสาวแพทถึงกับแบบร้องไห้แบบเสียงหลงออกมาเลยว่าแบบว่า
อืม
เพิ่งนัดทานข้าวกันอาทิตย์หน้านี้เองแพทก็เลยพอแพทรู้ข่าวแพทอะคิดว่าเป็นเรื่อง
ค่ะ อืม
fake news เป็นข่าว fake news เป็นเรื่องโกหกอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับเพื่อนในไลน์ว่าแบบจริงหรออะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ไปร้องไห้ไปแล้วแพทก็บอกว่าพอรู้ข่าวแพทก็พูดกับตัวเองว่าทำไมแบบมาเบี้ยวนัดแบบนี้ล่ะบีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้สาวแพทก็เลยบอกว่ามีอยู่เรื่องนึงค่ะที่รู้สึกว่ายังรู้สึกผิดต่อตัวเองเป็นเรื่องที่ไม่ได้บอกบีมก็คือเรื่องที่สาวแพทอยากขอโทษบีมค่ะเรื่องที่ไม่เคยเอ่ยปากชมบีมเลยแพทบอกว่าแพทยอมรับว่าแพทเป็นคนปากหนักมาก
ค่ะ อื ม ค่ะ อ่า อื ม ค่ะ
ที่ผ่านมาทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนกันมาไม่เคยเอ่ยปากชมบีมเลยบีมเนี่ยจะถามตลอดค่ะว่าเขาเล่นเรื่องนี้เขาเป็นยังไงบ้างผลงานชิ้นนี้เขาเป็นยังไงบ้างแต่แพทเองก็ไม่เคยแบบที่จะเอ่ยปากชมเพื่อนเลยแพทบอกว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
ถ้าแบบถ้าเพื่อนยังอยู่ถ้าแบบมีปาฏิหาริย์หรืออะไรอย่างเงี้ยแพทก็อยากบอกเพื่อนว่าเพื่อนเป็นคนที่เก่งมากๆเก่งมากๆเป็นคนตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็เป็นคนขยันมาก
อืม ค่ะ
เสียดายที่เพื่อนจากไปกระทันหันแบบนี้แล้วสาวแพทก็บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้เจอกันแล้ว
อืม
ค่ะ
คือจริงๆหนูก็แบบอยากขอโทษมันที่แบบเป็นคนปากหนักมาโดยตลอดไม่เคยชมมันเลยว่าจริงๆแล้วมันแบบ มันเป็นคนเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ มันชอบถามหนูตลอดว่ามันเป็นยังไงมันทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยหนูแบบก็รู้สึกว่า ที่ผ่านมาจริงๆมันเป็นคนเก่งมากนะมันทำได้ดีแล้วมันก็ทิ้ง สิ่งดีๆไว้บนโลกนี้มันได้ทำงานศิลปะดีๆไว้บนโลกนี้แล้วอะไรเงี้ย
อยากชื่นชมเพื่อนเนาะ
ก็รู้สึกผิดที่แบบจริงๆที่ผ่านมาเราแอบปากหนักมาโดยตลอดไม่แบบ ทำไมก็ไม่รู้ที่แบบว่าไม่ยอมแบบเอ่ยชมมันสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะด้วยความเป็นเพื่อนแหละเราก็ลืมพูดไป
แล้วมันเป็นคนที่แบบถ้ารู้จักใครๆก็รักมันจริงๆพี่มันแบบ มันน่ารักมากๆอะไรเงี้ย
นี่ก็เป็นเรื่องราวระหว่างเพื่อนเนาะเพื่อนคนหนึ่งก็คือคุณแพทที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณบีมนั่นเองค่ะอ่ะพอมาข่าวที่2ก็ยังเป็นข่าวเกี่ยวกับของคุณบีมอีกก็คือเมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสไปที่วัดเทพลีลา
ค่ะ อืม ค่ะ ใช
ใช่ค่ะวัดเทพลีลาเนี่ยได้เป็นที่จัดฌาปนกิจของคุณบีมปภังกรนั่นเองค่ะทีนี้เนี่ยภายในงานเนี่ยต้องบอกเลยว่าบรรยากาศภายในงานค่อนข้างที่จะเศร้ามากๆแล้วก็ทางด้านคุณแม่เนี่ย
่ ค่ะ ค่ะ
ยังทำใจไม่ได้เลย
อืม
แล้วเหมือนแบบว่าพี่ๆนักข่าวเนี่ยเหมือนเขาแบบพยายามจะแบบไปคุยกับคุณแม่แบบคุณแม่โอเคไหมคุณแม่พร้อมคุยไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าคุณแม่ไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไรเนี่ยก็ไม่เป็นไรคุณแม่ก็บอกว่า
อืม
แม่ขอโทษแม่ไม่พร้อมเพราะแม่ทำใจไม่ได้ค่ะอ่ะทีนี้เนี่ยก็ได้เห็นว่าเพื่อนๆเหล่าคนวงการบันเทิงเนี่ยก็มาร่วมงานกันอย่างมากมายพร้อม
ค่ะ อืม
คนนึงเนี่ยก็คือน้องมายด์ WJ มาย
อ่ะ ใช่เพราะว่าเคยร่วมงานกันในเรื่องน้องใหม่สิน้องใหม่ลายบริสุทธิ์
ใช่ น้องใหม่ร้าย น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เป็นเพื่อนกันมา10ปีเพราะว่าน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ที่เขาถ่ายกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ่ายกันมายาวนานมากถึง10ปีเลยค่ะนั่นเป็นที่มาของทำให้พวกเขาเนี่ยรู้จักกันและต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ที่มายมาถึงงานอะมายร้องไห้ตลอดเวลา
อืม ค่ะ อืม
มายแบบร้องไห้ปล่อยโฮร้องไห้เสียงดังมากตลอดเวลาจนรดน้ำศพเสร็จค่ะจนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมายก็ยังคงร้องไห้อยู่ซึ่งไม่ได้มีแค่
อืม
WJ มายเท่านั้นยังมีเพื่อนๆคนอื่นอย่างคุณมารีน่าหรือว่าหม่อมเอ็มหรือว่าพี่ไฮอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือแบบว่าทุกคนเศร้ามากๆแล้วก็มายบอกว่า เมื่อคืนเนี้ยยังคุยเล่นกันใน
ค่ะ
Instagram อยู่เลยยังลง
อืม
story แบบ4คนอยู่เลยแล้วพอมาวันนี้มารู้ข่าวแล้วแบบรับไม่ได้
ค่ะ อืมอืม
ไม่มีใครรับได้เลยเพราะทุกคนบอกว่า ไม่คิดว่าเพื่อนจะจากไปเร็วขนาดนี้เพราะว่าบีมเขาเป็นคนแข็งแรงมากๆทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าอ่ะ
ค่ะ
การไหลตายเนี่ยมันเป็นภาวะอะไรมันคือร่างกายไม่แข็งแรงหรือเปล่าแต่เพื่อนๆเนี่ยแนะนำเพื่อนๆยืนยันว่า
อืม ค่ะ
เขาคือคนแข็งแรงมากเขาชอบออกกำลังกายมากๆและอีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม
WJ มายบอกว่าเมื่อวันที่ ก่อนเสียชีวิตเนี่ยที่มีการลงสตอรี่ไปเตะฟุตบอลบีมเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบ2ปีที่เขาเพิ่งได้ไปเตะบอลกับกลุ่มเพื่อนนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
แล้วพอมารู้ข่าวก็เลยแบบเพื่อนทุกคนทั้งในวงการและนอกวงการเนี่ยค่อนข้างช็อกมากๆแล้วก็ ทุกคนแบบเศร้าโศกเสียใจก็ต้องบอกว่าเราไปงานเนี่ยเราก็รู้สึกเศร้าไปด้วยกับการเสียชีวิตของคุณบีมในครั้งนี้ค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็
ใช่ ค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ต้องขอ ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากเพื่อนๆของหนุ่มบีมกันเลยค่ะ
ก็บอกน้องว่า ก็น้องไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะทั้งนี้เดี๋ยวจะช่วยดูแลต่อเอง แบบก็ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากให้น้องไปแบบมีห่วง
อืมอย่างตัวไมค์เองกับบีมค่อนข้างที่จะแบบสนิทกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นแบบเรา ร้องไห้ตลอดเลยเรามีอะไร
คือตั้งแต่เราเล่นน้องใหม่กันมาเราก็เป็นรุ่นแรกๆที่เราอยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปีทุกวันนี้ถึงมันจะไม่มีน้องใหม่แล้วแต่ว่า เราก็ยังติดต่อกันยังพยายามแบบนัดเจอกันอยู่ค่ะ เราก็ยังเจอกันเรื่อยๆเมื่อวันซืนยังใน story เดียวกันหมด4 คนอยู่เลยส่งคลิป ที่แบบ คลิปตลกที่มันแบบชอบส่งกันมาอยู่เลย
ทั้งหมดก็เป็นทั้ง คำเปิดใจจากเพื่อนๆทั้งอย่างคุณแพทเองแล้วก็เพื่อนๆแก๊ง น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เองยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะก็เนาะทุกอย่างตั้งอยู่ระดับไป
ใช่เพราะว่า วงการบันเทิงก็สูญเสียไปแล้วยิ่งข่าวก่อนห่น้านี้ก็มีข่าวคุณแตงโม
ใช อืม
ตอนนี้ก็เป็นคุณบีมอีกอ่ะก็ขออย่าให้มีอะไรแบบนี้อีกเลยละกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะเรามาปรับมูดกันบ้างอืม
โอเค ปรับมูดกันหน่อยอ่ะมาที่ข่าวต่อไปเป็นข่าวของหนุ่มอาเล็กธีรเดชอ่ะกับสาวโบเมลดา
ค่ะ อ่า
งานนี้ค่ะไปเจอหนุ่มอเล็กมาค่ะมีการอัปเดตถึงเรื่องโควิดนิดนึงหนุ่มอเล็กบอกว่าอ่ะก็ตอนนี้หายแล้ว
อืม ใช่หายปกติแล้ว
ก็ ใช่หนุ่มอเล็กนี่ติดอยู่คนเดียวอ่ะครอบครัวไม่ได้ติดอันนี้ก็สบายใจนะคะส่วนถามว่าสาวโบเนี่ยส่งความห่วงใยมาหรือเปล่าหนุ่มอเล็กก็บอกว่าแน่นอนเขาก็เป็นห่วงแต่ด้วยความที่หนุ่มอเล็กเนี่ยอาการไม่ได้หนักมาก
อืม ค่ะ
ใช่ต่อไปเป็นเรื่องของทริปทะเล
ความ อืม
หวานๆอะไรอย่างนี้หลายคนก็ถามว่าห่วงหรือเปล่าเพราะว่าเห็นสาวโบเนี่ยแบบใส่บิกินี่อะไรแบบนี้หนุ่มอเล็กก็บอกว่า
อืม
ก็ไม่ได้ห่วงมากเพราะว่าก็เป็นคนสกรีนรูปเลยอันนี้ไม่ได้ห่วงนะแต่เป็นคนสกรีนรูปนะ
อืม เออ ก็ ใช่ก็ต้องบอกว่า รูปทุกรูปแล้วก็อะไรเอ่ยที่ลงไปทริปนั้นก็คือเป็นตากล้องนะจ๊ะแล้วก็เป็นคนสกรีนรูปด้วย
ใช่แถมยังบอกว่าก็สาวโบก็โตแล้วอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ห่วงมากแต่ก็แอบห่วงนั่นเองนะคะส่วนเรื่องที่มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์แซะมาคอมเมนต์ด่าสาวโบว่าประมาณไหนคะคุณพี่
อืม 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 เหมือนมันว่าให้เจียมตัวหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งพี่ๆนักข่าวก็ได้ถามว่าเล็กก็ได้เห็นหรือยังเกี่ยวกับดราม่านี้คือหนุ่มอเล็กดูงงว่าแบบเออเห็นนะคอมเมนต์นั้นแต่อเล็กไม่คิดว่ามันจะเป็นดราม่าขึ้นมาแต่เล็กก็บอกว่าอย่าไปใส่ใจเลยเพราะว่าตัวอเล็กเองเนี้ยก็คุยกับน้องโบว่าแบบไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปให้ค่าคนแบบนี้หรอกเพราะว่าคอมเมนต์ของเขาไม่ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นอื่ม
อ่ะ อืม อ่า อ่า อืม ค่ะ อ่ะ ใช เดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มอเล็กกันเลยดีกว่าค่ะ
อุ้ยอย่าไปสนใจมากเลยครับพวกเนี้ย
แต่เหมือนโบเองเขาเห็นทีแรกเขาก็ยอมรับว่าเขาก็มือสั่นเหมือนกันเขาก็โกรธเหมือนกัน
แค่คอมเมนต์เดียวอ่ะเรียกว่า <sighs> เรียกว่า คือเล็กคิดอย่างนี้เสมอถ้าเกิดว่าตัวเราเองไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ ก็ปล่อยเขาปล่อยให้พวกคนที่มาคอมเมนต์อะไรแย่ๆแบบนี้ ไปเป็นเรื่องของเขาไปอ่ะไม่ต้องเอาเรื่องที่เขาไม่ต้องเอาเรื่องที่เขาหนักมาทำให้เราหนักอ่ะ
จริงเป็นห่วงความรู้สึกโบไหมคะเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงปุ๊บมันอาจจะ
อืม
sensitive กว่าอะไร
ก็เป็นห่วงอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเล็กเชื่อว่าโบเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง positive เหมือนกันอะไรที่ถ้าเกิดมันไม่ได้มาทำอะไรให้เขาแบบเดือดร้อนหรือว่าเจ็บจริงๆอ่ะเขาก็คงไม่เอามาเป็นเรื่องสำคัญ
แล้วเคสนี้เขามาพูดกับเราไหมว่าโอ้โหทำไม
อืม ก็มีครับผมถ้าเรื่องพวกคอมเมนต์ก็มีบ้างเหมือนกันแต่ว่าเล็กเองก็จะบอกเขาแบบเนี้ยฮะอย่างที่เล็กบอกว่า ปล่อยให้เขาหนักของเขาไปเราไม่ได้ทำเราไม่ได้เป็นงั้นจริง ก็ไม่ต้องไปสนใจยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นมาคอมเมนต์มันมีแบบอะไรที่สามารถเตือนเราได้อะไรที่สามารถทำให้เรามองอีกแง่มุมหนึ่งของเราได้ก็ลองเอามาดูซิว่าเราเป็นหรือเปล่าถ้าเราเป็นจริงๆเราก็ เอาไปปรับปรุงของเราเองแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะก็ช่างมันอย่าไปสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็อย่างที่หนุ่มอเล็กบอกนะคะอย่าไปสนใจเนาะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ใครที่คอมเมนต์ก็มันจะมีดาราบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ใส่ใจเขาไม่
อืม ค่ะ
สนใจไม่คิดจะฟ้องไม่เอาเรื่องแต่มันก็จะมีดาราส่วนมากอีกเหมือนกันที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ยอม
อืม ใช
เพ่ราะฉะนั้นก็ระวังตัวไว้ดาราบางคนเขาตอนนี้เขาอาจจะยอมต่อไปอาจจะไม่ยอมก็ได้
ถูกต้องค่ะ
เวลาคอมเมนต์อะไรถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปติดตามเขา
ใช่ถ้าไม่ชอบก็เก็บเอาไว้ไม่ต้องพิมพ์บอกก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ
อืมใช่ค่ะ อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่เรานำมาอัปเดตกันก็มีประมาณนี้3เรื่อง3ราว มีทั้งเรื่องโศกเศร้าเสียใจแล้วก็เรื่องความรักกุ๊กกิ๊กน่ารักนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนก็ต้องหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะทุกวัน
จันทร์พุธศุกร์ค่ะ เวลา 5โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ใช่
ทาง Facebook Fanpage MadameMount ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทางช่อง YouTube Madame Channel นั่นเองนะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ